สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาบ้านเดี่ยวชั้นเดียวหลังใหญ่ๆเลยนะคะ แถมที่สำคัญมีวิวภูเขาแบบนี้ค่ะ คลิปนี้นะคะอย่าลืมติดตามชมให้จบกันนะคะ ชีจะพาท่านผู้ชมค่ะ ไปชมบ้านตัวอย่างหลังหนึ่งนะคะ ในโครงการดีญ่าวาเล่หางดงค่ะ จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวรอติดตามชมกันค่ะ และบ้านตัวอย่างที่ชีจะพาท่านผู้ชมมาชมนะคะ อยู่ตรงด้านนี้แล้วค่ะ จะเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวที่หลังใหญ่มากๆเลยค่ะท่านผู้ชมดูอย่างนี้นะคะ อาจจะแบบไม่ได้เห็นสเกลบ้านนะคะ ว่าแบบใหญ่แค่ไหนนะคะ แต่เดินเข้าไปปุ๊บเนี่ยจะรู้เลยว่าแบบโอ้โหใหญ่มาก เดี๋ยวไปดูขนาดตัวบ้านกันนะคะ ที่ดินที่เราขายนะคะ เริ่มต้นถึง 62 ตารางวาเลยค่ะ แล้วก็พื้นที่ใช้สอยนะคะ 148 ตารางเมตร เห็นไหมคะแบบใหญ่มาก และมีนะคะทั้งหมด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ ราคาขายค่ะอยู่ที่ 3,190,000 บาทค่ะ และเขายังมี type อื่นนะคะ ที่เป็นฟังก์ชันเดียวกันที่มี 3 นอน 2 น้ำนะคะ ก็ 2 ล้านกว่าๆก็มีค่ะ อยากจะให้ลองมาปรึกษาที่เซลล์โครงการดูนะคะ ว่าแบบมีกี่ type อะไรยังไงบ้างนะคะ ตรงนี้ค่ะจะเป็นบริเวณโรงจอดรถนะคะ ซึ่งโรงจอดรถตรงนี้นะคะ ก็จะมีหลังคากันแดดกันฝนมาเรียบร้อยแล้วค่ะ สามารถจอดรถได้ถึง 2 คันนะคะ ปากมาชมฝั่งด้านนี้กันบ้าง ฝั่งด้านนี้ค่ะเขาก็จะปูหญ้าจัดสวนให้นะคะ แบบว่าสวยๆแบบนี้เลยค่ะสำหรับบ้านตัวอย่างนะคะ ที่ดินนะคะน่าจะอยู่ที่ราวๆประมาณ 70 กว่าตารางวานะคะ ก็อาจจะใหญ่กว่าบ้านที่เขาขายเริ่มต้นจริงนิดนึงนะคะ ประมาณสัก 10 ตารางวานิดนึง มาดู ตรงนี้กัน ด้านหน้าบ้านนะคะ ตรงนี้เขาจะทำเป็นแบบเหมือนที่นั่งพักนะคะสำหรับใส่รองเท้าผูกเชือกรองเท้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก่อนจะไปทำงานค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีแบบเหมือนตู้เก็บของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปะมาดูในตัวบ้านกันค่ะ สำหรับประตูทางเข้าบ้านนะคะ ก็จะมีอยู่ 2 จุดด้วยกันค่ะ มีตรงนี้นะคะที่เราเข้ามาแล้วก็กับประตูตรงโรงจอดรถอีกที่หนึ่งค่ะ ส่วนประตูด้านนี้นะคะ กระจกของเขาจะเป็นแบบเขียวตัดแสงค่ะ พอมาถึงตรงนี้นะคะท่านผู้ชมคะจะเห็นว่าชีเนี่ยยืนอยู่ตรงบริเวณ living zone นะคะ ก็ตรงนี้จะมีโถงที่แบบสูงมาก เข้ามาปุ๊บเนี่ยท่านผู้ชมจะรู้สึกได้เลยนะคะ ว่าบ้านหลังนี้คือหลังใหญ่มากๆเลยนะคะ เพดานของเขาเนี่ยสูงถึง 3 เมตรเลยทีเดียวค่ะ และก็ตรงนี้ค่ะเขาจัดวางนะคะ ตกแต่งโชว์มาให้ดูค่ะว่าโซน living room นะคะ ก็วางโซฟาได้แบบใหญ่ขนาดนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีโต๊ะหน้าโซฟา มีโต๊ะวางทีวีอยู่ฝั่งนี้อะค่ะ แต่งได้สวยมาก มาดูห้องนอน master กันค่ะ ห้องแรกนะคะ อยู่ฝั่งนี้ค่ะ โหห้อง master คือแบบว่าดู luxury มากเลยค่ะ สวยมาก ตรงนี้นะคะแต่งเป็นเตียง 6 ฟุตนะคะ หลังใหญ่ๆมาแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ฝั่งทางด้านนี้นะคะ เขาก็ยังให้ระเบียงมาด้วยค่ะท่านผู้ชม ระเบียงของเขานะคะ กว้างประมาณ 5.7 เมตรเลยนะคะ ตรงนี้สามารถเปิดออกไปแล้วก็ไปสูดอากาศรับลมข้างนอกได้ค่ะ สำหรับบ้านหลังนี้นะคะ เขาจะแถมอะไรให้บ้างนะคะ ก็จะมีเฟอร์นิเจอร์ค่ะ ก็จะมีเฟอร์นิเจอร์ที่เขาจะจัดเป็นเซตให้นะคะ ก็ลองปรึกษาเซลล์ดูค่ะ และนอกจากเฟอร์นิเจอร์นะคะ ก็จะมีแอร์ให้ด้วยค่ะ จะมีแอร์ถึง 3 ตัวเลยค่ะ จะมีแอร์ให้ทุกห้องเลยนะคะ ทุกห้องนอนเลย มาดูฝั่งนี้กันบ้าง ตรงนี้นะคะจะเป็นโซน walk-in closet ค่ะท่านผู้ชม ก็จะมีตรงนี้เขาใส่เป็นตู้ built-in ไว้นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำค่ะ สำหรับห้องน้ำใน Master Bedroom นะคะ ตรงนี้ก็คือแบ่งโซนเปียกโซนแห้งดีมากเลยค่ะ ตรงนี้จะมีห้องเป็นตู้กระจกแบบนี้นะคะ แถมยังมีช่องแสงอยู่ฝั่งนี้ด้วยค่ะ จะมีแบบเป็นบานสวิงนะคะ และตรงนี้ค่ะเวลาเราอาบน้ำเนี่ยน้ำมันจะได้ไม่กระเด็นออกไปข้างนอกนะคะ ดูแลรักษาทำความสะอาดอะไรเงี้ยก็ง่ายค่ะ ฝั่งนี้ก็จะมีที่วางแชมพูพวกสบู่อะไรต่างๆนะคะ ตรงนี้ สุขภัณฑ์นะคะ หลังนี้ใช้ของ Kohler ค่ะ มีอ่างลอยนะคะ แล้วก็มีชักโครกค่ะ และด้านนี้นะคะก็จะให้เป็นกระจกบานใหญ่มาด้วยค่ะ ตรงนี้ก็จะมีที่วางของจุกจิกนะคะ สามารถวางพวกแปรงฟันยาสีฟันหรือของใช้อะไรต่างๆเราได้นะคะ สะดวกมาก ไปเดี๋ยวเราออกจากห้อง master นะคะ แล้วก็ไปชมห้องนอนอื่นกันต่อค่ะ ห้องนอนที่2นะคะ จะอยู่ถัดกันเลยกับห้อง master นะคะมาชมกันเลยค่ะ ห้องนี้นะคะ อันนี้เขาแต่งมาให้ดูค่ะ เป็นเตียง 3.5 ฟุตนะคะ แต่จริงๆสามารถลงเตียง 5-6 ฟุตได้สบายเลยค่ะท่านผู้ชม ส่วนปลายเตียงนะคะ ตรงนี้เขาใส่มาเป็นเหมือนแบบโต๊ะวางทีวีให้ดูนะคะ เราอาจจะวางเป็นแบบว่าโต๊ะทำงานเพิ่มเติมนิดนึงก็ได้ค่ะ ฝั่งตรงนี้ก็ยังมีพื้นที่ที่สามารถใส่พวกตู้เสื้อผ้า แล้วก็เป็นเครื่องสำอางนะคะ โต๊ะสำหรับแต่งหน้าอะไรประมาณนี้ พาเดินออกมาจากห้องนอน2นะคะ จริงๆพื้นที่ตรงโถงบริเวณนี้นะคะ เขาแบบให้กว้างมากเลย ตรงนี้เขาก็เลยจัดมาเป็นเคาน์เตอร์บาร์นะคะ โชว์ให้ดูค่ะ เผื่อว่าเราจะสามารถออกไอเดียว่าสามารถวางพวกกาน้ำร้อน หรือว่าเตาไมโครเวฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่อะไรที่มันทำง่ายๆนะคะ สามารถทานตอนเช้าได้อย่างเงี้ยค่ะ สามารถมาวางไว้ตรงนี้ได้ และห้องนอนที่3ค่ะจะอยู่ฝั่งนี้ มาชมกันเลย และห้องนอน 3 ตรงนี้นะคะ เขาก็ใส่เตียงมาเป็นเตียง 3.5 ฟุตนะคะ ให้ชมค่ะ ก็อาจจะให้เป็นห้องนอนของลูกชายลูกสาวก็ได้นะคะ แล้วก็ยังมีพื้นที่สามารถวางเป็นแบบว่าเคาน์เตอร์เครื่องสำอางนะคะ เล็กๆตรงนี้ แล้วก็ตู้เสื้อผ้านะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกลางกันนะคะ ห้องน้ำห้องที่2ค่ะ อยู่ฝั่งนี้ค่ะ สำหรับห้องน้ำนะคะ ก็ลักษณะใกล้เคียงกันกับห้องน้ำใน master เลยนะคะ แต่ที่มากไปกว่านั้นนะคะ จะมีห้องตรงนี้เสริมเข้ามาค่ะท่านผู้ชม ตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเรามองจากด้านหน้าบ้านนะคะ เราจะเห็นเหมือนแบบปล่องไฟนะคะ ที่ติด อยู่กับตัวบ้านค่ะ มันจะเป็นแบบสไตล์ของเขานะคะ ก็คือสไตล์ยุโรปนะคะ แล้วตรงนี้ก็คือปล่องไฟนั่นเอง ตรงนี้นะคะเราสามารถแบบวางชั้นวางของนะคะ หรือว่าเราจะซักผ้าแบบอะไรที่มันง่ายๆนะคะ แล้วก็อาจจะตากผ้าเช็ดตัวอะไรอย่างนี้ได้ค่ะ ตรงนี้เขาทำมาเป็นเหมือนแบบ ทำให้ลมมันสามารถเข้าออกได้นะคะ ลมระบายอากาศได้ตรงนี้ สุขภัณฑ์เหมือนกันค่ะของโคเลอร์นะคะ แล้วก็ให้กระจกบานใหญ่ๆมาแบบนี้ด้วยค่ะ อีกโซนหนึ่งนะคะ อยู่ด้านข้างเนี่ยค่ะ จะเป็นโซนห้องครัวนะคะไปเดี๋ยวพาไปชมค่ะ โซนห้องครัวนะคะ ก่อนที่จะไปห้องครัวเขาจะแต่งซุ้มโค้งตรงนี้นะคะ แบบสวยมากนะคะ แบ่งกั้นเป็นแบบให้รู้ว่าอ๋อโอเคโซนนี้เป็นโซนครัวนะ โซนนั้นเป็นแบบโซนรับแขกอะไรอย่างนี้นะคะ มาดูตรงนี้กันก่อน ตรงนี้ค่ะจะเป็นอีกประตูหนึ่งนะคะ ที่ชี้บอกตอนแรกว่าถ้าเกิดว่าเราจะไม่เข้าประตูบานเลื่อนด้านหน้านะคะ จะมาจอดรถปุ๊บเนี่ยแล้วก็เปิดเข้ามาทางประตูนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ ถือของพลุงพลังมาเข้าครัวเลยอย่างนี้นะคะ และฝั่งนี้ค่ะท่านผู้ชมตรงนี้นะคะก็จะมี เหมือนตู้เก็บของเขานะคะนี่ค่ะ มันจะเป็นตู้เก็บของที่แบบว่า ไม่ใหญ่ไม่ได้แบบใหญ่มากนะคะ แต่ก็สามารถใส่พวกอุปกรณ์ทำความสะอาดอะไรอย่างนี้ได้ จะมีด้วยกัน2ฝั่งนะคะ ก็คือมีฝั่งนี้แล้วก็มีฝั่งนี้ค่ะ และโซนตรงนี้นะคะ ก็จริงๆอ่ะจะเป็นโซน dining นะคะ มันเป็นอีกห้องหนึ่งเลยค่ะท่านผู้ชมแบบมันใหญ่มาก อันนี้เขาแต่งโชว์มาให้ดูนะคะ จะเป็นโต๊ะรับประทานอาหารแบบ4ที่นั่งนะคะ มันเหมือนแบบเป็นอีกห้องนึงเลยอะเราสามารถทำเป็นห้องอเนกประสงค์ได้อีกห้องหนึ่งเลยนะ มาดูห้องครัวกันบ้าง สำหรับครัวที่นี่นะคะ จะมีประตูเปิดปิดนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็ดีตรงที่ว่าเวลาเราทำอาหารนะคะท่านผู้ชม เราก็สามารถปิดประตูกั้นไม่ให้กลิ่นมันออกไปได้นะคะ เวลาเราทำครัวไทยแบบว่าอาหารแบบหนักๆหน่อยนะคะ กลิ่นมันจะแรง สำหรับเคาน์เตอร์ตรงนี้นะคะ เขาก็นี่ค่ะ ทำซิงค์ล้างจานนะคะ ไว้ระดับสูงกว่าเตานะคะ ซึ่งตรงนี้มันถูกตามหลักฮวงจุ้ยเลยว่าน้ำจะต้องสูงกว่าไฟนะคะ นี่เขา โครงการของดีญ่าวาเล่เนี่ยเขาจะทำแบบนี้มาทุกหลังเลยนะคะ ส่วนโซนซักล้างค่ะมาตรงนี้กัน สำหรับโซนซักล้างด้านหลังบ้านนะคะ ตรงนี้เขาปูเป็นกระเบื้องให้ค่ะท่านผู้ชม แล้วก็ ยังมีหลังคากันแดดกันฝนไว้ให้ด้วยนะคะ เราสามารถวางเครื่องซักผ้าของเราวางไว้ตรงนี้เขาต่อท่อมาแล้วนะคะ แล้วก็แถมน้องเขาเนี่ยยังจะไม่โดนฝนด้วยนะทุกคน มันจะได้ไม่เก่าเร็วค่ะ โอเค ด้านหลังนะคะยังมีพื้นที่อยู่บ้างนะคะเนี่ยค่ะระยะด้านหลังบ้านนะคะ ไปจนถึงรั้วกำแพงเนี่ยก็กว้างเลยทีเดียวนะคะ เนี่ยค่ะ ไปเดี๋ยวเรากลับเข้าไปในตัวบ้านกันต่อค่ะ สำหรับค่าส่วนกลางนะคะอยู่ที่ตารางวาละ 14 บาทค่ะ และก็เขาจะให้ฟรีนะคะ 1 ปี แต่ว่าถ้าบอกว่ามาจากช่อง Best Living Chiangmai นะคะ หรือว่ามาจากน้องอาชีนะคะ เขาก็จะให้ฟรีไปเลย 2 ปีค่ะ และถ้าหากว่าใครนะคะสนใจจะมาเยี่ยมชมโครงการนะคะ หรือว่าจะมาดูบ้านเนี่ย ก็อยากจะให้ติดต่อนะคะ สอบถามมายังเซลล์โครงการเบอร์นี้ได้เลย สอบถามมาได้เลยนะคะ ว่าโปรโมชั่นแต่ละเดือนเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ และสำหรับการเดินทางมายังโครงการนี้นะคะ ก็ไม่ยากเลยนะคะ สามารถกด GPS นะคะ เดี๋ยวชีจะแปะ GPS สำหรับโครงการนี้นะคะ ไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้ค่ะ ก็กดปุ๊บแล้วก็มาชมได้เลยนะคะ และสำหรับคลิปหน้านะคะ เราจะพาไปชมที่ไหนกันนั้น อย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ